สวัสดีค่ะ พบกับครูสมพรอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูจะชวนทำขนมหวานแบบไทยๆค่ะ ก็คือสังขยาฟักทอง เราจะได้ทานทั้งตัวผักผลไม้แล้วก็ตัวสังขยา ซึ่งบรรจุอยู่ด้านใน มาดูวัตถุดิบและขั้นตอนวิธีทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่ใช้ ครูใช้ไข่ไก่สองฟอง ไข่เป็ดสองฟอง น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งถ้วยตวง หัวกะทิหนึ่งถ้วยหรือสองร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร เกลือครึ่งช้อนชา ใบเตยห้าใบ ลูกฟักทองที่มีผิวสวยแล้วก็กลางอ่อนกลางแก่นะคะ เราไม่เอาอ่อนนักหรือแก่หรือสุกเกินไปนะคะ ประมาณนี้ พร้อมแล้วเรามาลงมือกันเลยค่ะ อันดับแรกเรามาตีไข่ลงในอ่างผสมก่อนนะคะ แต่เราจะตีทีละฟองเป็นการเช็คดูนะคะ ว่าจะเป็นไข่เสียหรือเปลือกไข่ร่วงหล่นลงไปนะคะ เราก็จะมาตอกใส่ถ้วยอย่างนี้ แล้วก็ใส่ไปในอ่างผสมนะคะ ถ้ามีไข่เสียมันก็จะเสียทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเราก็เช็คทีละฟองอย่างนี้นะคะ เราก็ตีซะก่อน ในเบื้องต้น แล้วเราก็จะใช้ใบเตยเนี่ยเนี่ยมัดเป็นก้อนอย่างนี้ รวมอย่างนี้ มัดหลวมๆ แล้วเราก็จะมาขยำกับน้ำตาล น้ำตาลมะพร้าวอย่างดีนะคะ เหตุที่เรามาขยำโดยการใช้ใบเตยก็เพราะว่าต้องการให้ขนมเรานี่หวานหอม ถ้าเราจะใช้เครื่องตีเลยก็จะมีฟองเข้ามาแทรกอยู่ในสังขยา เวลาเรานึ่งไปแล้วก็จะมีเป็นฟองช่องอากาศนะคะ ก็ขยำแล้วก็บี้พยายามบี้ให้น้ำตาลนี่แตกละลาย สลับกันกับน้ำกะทิ ขยำเข้าไป บี้เข้าไป ซึ่งน้ำตาลก็จะเป็นเม็ด เป็นก้อน ให้เขาแตกนะคะ แล้วก็เข้ากันเดี๋ยวครูจะขยำให้น้ำตาลละลายให้หมดก่อนนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปด้วยค่ะ นะคะ ขนมไทยทุกชนิดจะต้องมีเกลือด้วย จะทำให้รสกลมกล่อมอร่อยค่ะ เอาล่ะ นี่เราก็จะพักสังขยาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูดูลูกฟักทอง เดี๋ยวจะเก็บไว้ก่อนนะคะ ฟักทองที่เราใช้เนี่ย เราต้องไปล้าง ทำความสะอาดรอบๆผิวนะคะ โดยการขัดเบาๆ คือเราจะทานทั้งเปลือกเลยนะคะ ทานทั้งลูกเลย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อย อันนี้ครูทำเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ผึ่งให้เขาแห้งแล้ว ต่อไปเราก็จะมาคว้านเอาไส้ออก ก็เบื้องต้นเลย มือใหม่เราทำแบบวงกลมก็แล้วกันง่ายๆนะคะ เราก็ออกแบบฝาก็เป็นรูปวงกลมค่ะ เราก็ขีดตามร่องนี้ แล้วเราก็ผ่าลงไป ตามรอยที่เราออกแบบนะคะ ใช้มีดปลายแหลมนะคะ เจาะไปถึงแค่เม็ดกับเนื้อเมล็ดด้านใน อย่าลึกลงไปถึงก้นนะคะ ต้องระวังด้วยอ่า ออกมาแล้ว ก็จะได้หน้าตาอย่างนี้ ครูก็จะมาหั่นอันนี้ให้เสมอ ฝานนะคะ เม็ดออก นี่คือฝาของเขา พักเอาไว้ ส่วนตัวฟักทองเราก็ใช้ช้อน เราก็ใช้ช้อนตัก ทุกอย่างต้องประณีตนะคะ ใจเย็นนะคะ ค่อยๆคว้านเอาเมล็ดออก อย่าให้เขาทะลุ เดี๋ยวครูเอาออกให้หมดก่อนนะคะเสร็จแล้วครูนำไปล้างทำความสะอาดอีกครั้งนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันก็ล้างให้สะอาดอีกที ล้างให้สะอาดอีกครั้งหนึ่งตั้งเอาไว้ แล้ว อพอเราล้างแล้วก็เราคว่ำให้เขาสะเด็ดน้ำแล้วเราก็มาเอาสังขยามากรองใส่ไปในฟักทองนะคะ เพื่อเอาเศษอาจจะเป็นใบเตย หรือไม่ก็น้ำตาลที่เขาไม่ละลายนะคะ อพอดีเลย เหลือนิดนึงแต่เราไม่ใส่ให้เต็มนะคะ เดี๋ยวก็จะขึ้นมาอีก ก็ประมาณนี้ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะเอามานึ่งนะคะ ครูก็ใส่น้ำครึ่งหม้อนะคะ เปิดไฟค่ะ แล้วเราก็ใส่รังถึงเปล่าๆไปก่อน ช่วงนี้เราเร่งไฟแรงได้เพื่อให้น้ำเดือดนะคะ แต่เรายังไม่ใส่ฟักทองนะคะ เราให้น้ำเดือดก่อนค่ะ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ ครูก็จะหาถ้วยที่เป็นสังกะสีอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะวางฟักทองเราไม่ให้เอียงซ้ายเอียงขวานะคะ แล้วครูก็จะตักไอ้ตรงฟองข้างบนนี้ออก ไปก่อนนะคะ แล้วก็นำไปนึ่งค่ะ น้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวจะนึ่งนะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมง ยี่สิบนาทีหรือสามสิบนาที แต่จะใช้ไฟอ่อนที่สุดเลย ไฟอ่อนๆนะคะ เพื่อไม่ให้ ฟักทองเราแตก มาเปิดดู สามสิบนาทีก็มาเปิดครั้งหนึ่งนะคะ ครบเวลา สามสิบนาทีครูก็มาเปิดดูนะคะ เราก็ระวังไม่ให้ไอ้น้ำหล่นลงไปในขนม ส่วนฝาเนี่ยมาใส่นึ่งข้างๆนะคะ อีกประมาณ ยี่สิบนาที เดี๋ยวจะมาดูอีกครั้งนะคะ ครบกำหนดเวลาแล้วนะคะ ครูนึ่งมาเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่ง โดยใช้ไฟอ่อนๆ แล้วครูจะทดสอบโดยใช้ไม้ลูกชิ้นเนี่ย จิ้มเข้าไปตรงกลาง ตรงกลางสังขยา แล้วก็ดึงขึ้นมาไม่มีน้ำแฉะแห้งๆ ก็แสดงว่าสุกแล้วค่ะ แล้วเราก็ ปิดแก๊สได้ แล้วก็ยกลงนะคะ ส่วนฝา เราก็นึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็สุกแล้วนะคะ ก็พักลง เราจะปล่อยให้เขาเย็นให้สนิทก่อนแล้วเราก็จะมาผ่าดูเนื้อในของสังขยานะคะ อ้าว ขนมของเราก็เย็นแล้ว ยกออกมาจากรังถึง เอ้ย มีน้ำมีเหงื่อ เขาใช้มีดบางๆ คมๆ เดี๋ยวเราจะหั่นนะคะ ส่วนฝาเนี่ย ฝานี้ก็สุกแล้ว เฉียงแล้วก็ปิดได้อย่างนี้ ครูก็จะผ่า แบ่งครึ่งเลยค่ะ กดลงไป ใช้มีดคมๆ หั่นแล้วนะคะ มีดบางและคม อืม เนื้อเนียนสวยมาก แบ่งครึ่งของครึ่ง อืม ครูจัดใส่จานก่อนนะคะ แบ่งครึ่ง จะได้แจกเพื่อนบ้าน เสร็จแล้วเดี๋ยวครูจะชิมค่ะ หน้าตาสวย ดูดีมีสกุลมากเลยค่ะ ชิมต้องชิมทั้งสังขยาและก็เนื้อฟักทอง สวยงามมากเลยค่ะ อร่อย หวานมัน หวานพอดีเลยค่ะ ฟักทองเขาเนื้อเนื้อดีด้วย ฟักทองพันธุ์เกษตรนะคะ อีกคำอีกคำ อืม หอม หวานมัน หอมใบเตย หอมไข่ค่ะ วิคำเดียวไม่พอ อร่อยมาก อยากเสิร์ฟเลยค่ะ สังขยาฟักทอง เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวนำเสิร์ฟเลยนะคะ ทำไม่ยากเลยนะคะ แต่เราต้องใช้เวลานึ่งชั่วโมงครึ่ง แล้วก็ใช้ไฟอ่อนๆ ฟักทองก็จะไม่แตก สังขยาฟักทองที่ครูนำเสนอ คงมีประโยชน์และนำไปประยุกต์ใช้ได้ กรุณากดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืม Subscribe ติดตามเมนูดีๆที่ครูจะนำมาเสนออีกนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ